โอเคไหม กราบสบายดีพี่น้อง <coughs> อยู่ทางงานในประเทศและ นอกประเทศหรือว่าต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่หมอได้มารีวิวสวนดอกไม้กับสวนผักของยายเหมือนเดิม
แต่ดอกไม้เจ้าก็งามเนาะ
ดอกดาวเรือง แม่ใหญ่ปลูกไว้เฮ็ดผักขวัญนั่นแหละพี่น้อง เออ
เป็นดอกงามอยู่
นี่คือว่าดอกดอกอันดาวเรืองใหญ่พี่น้อง
ทางนั้นเลยต้นต้นนั้นก็ดอกใหญ่มั้ง
เหมือนกัน ก่อนแม่หมอถ่ายคลิปให้เบิ่งก็ยังน้อยพี่น้องแต่อันนี้คือว่าใหญ่ขึ้นเลย แต่ว่า มื้อนี้มีแขกสวรรค์สิเข้ามาสิมาเบิ่งอัน สวนเลยนะ ลงมาเล่นน้ำแน่แม่หมอก็
อันนี้ผักอะไร
อันนี้ผักกาด
อ๋อ อันนี้เบี้ยอะไร
อันนี้ต้นมะฮุ่งเตี้ยเด้เอามาแต่เพชรบูรณ์
อืม อ๋อ
อันอันนี้เราเอาน้ำสเต็มผักสลัดพี่น้องสลัดบ้านเฮานี่แหละ
อืม อืม
บ่แม่นสลัดสีดอกคันสลัดสีพอตอนตอกตอนนั้น
อันนั้นต้นอะไรน่ะในคอก
มักม่วงพี่น้องมักม่วงอีตาเฒ่าปลูกไว้แต่บ่ได้งามเลย
อ๋อ จะได้กินหมากอยู่แล้วคะแนน
ได้กินอยู่ดอกคันซำนี้
เออต้นมะม่วง ดูดิ อ๋อ งามไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ฝุ่น
เออก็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 
อืมผัก ผักไม้ผักชีผักชีผักบัว ผักบัวผักชี
สวนครัวพี่น้องสวนครัว
สวนครัวได้
พอพอประหยัดเศรษฐกิจครอบครัวไปน้ำพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อ คันเฮาซื้อ มันก็อีกอย่างเด้อ อันนี้ก็ว่าเฮาเฮ็ดสวนครัว ไว้กินนั่น บ่
แม่หมอ นี่มีมีมีสวนอะไรนี่
อันนี้มักถั่วพี่น้อง มักถั่วที่แม่หมอถ่ายคลิปให้ฟังเมื่อก่อนว่าแม่ แม่ของแม่หมอน่ะเพิ่นเฮ็ดสองรุ่นพี่น้อง สองรุ่นเพราะว่ารุ่นตัวนี้มันเป็นรุ่นรุ่นน้อย ตัวที่สองพี่น้อง มื้อนั้นที่แม่หมอว่างัวกินงัวกินพี่น้องพังอยู่แล้วเด้ เด้พี่น้องโป่งใหม่ งาม
ออกดอกเลย
เออวางหันงัวกินอันมีพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งดวงแลแม่เอ้ยงัวเข้าสวนเพิ่นว่าขน้อยแล่นมาก็บ่ทันพี่น้องเลยไล่ให้บัดนี้มันมันออกดอกแล้วเด้พี่น้อง ออกดอกแตกกิ่งแตกงามเบิดแล้วบัดนี้ คือว่ายายก็ได้ใส่ฝุ่นคอกมื้อ
อืม
ที่แม่หมอถ่ายให้เบิ่งมื้อน่ะแล้วมันมันพื้นแล้วมันงามแล้ว เฮ้อหมากอันนี้แล้วนะเช้า
มันเครื่องมันคือตายเลย
มันสิมีแนวเจาะเพื่อมันได้ มีแนวดันเพื่อมัน
เครื่องตายแล้ว
เพื่อตายแล้วพี่น้อง มักถั่วพุ่มพี่น้องอันนี้ถั่วพุ่มนะถั่วพุ่มลายนะพี่น้อง
อืม
เห็นบ่ถั่วพุ่มลายบ้านเฮานี่แหละ
มันเป็นดอกเลย
แต่บ่แม่นมักถั่วปีพี่น้อง
เป็นหมาก
ถั่วปีมันจะเป็นแบบหนึ่งอีกถั่วปีมันจะหมากอันเครือมันจะใหญ่กว่านี้
สวนถั่ว
หมักโม่ก็เราบ่ได้ฉีดยามันก็เลยหน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง
แตงโม แตงโมบ่หลายปานใดพี่น้อง
อ่าหมักโม่ปลูกธรรมดา เจ้พวกข้างนั้น ที่แม่หมอว่าว่า อัน ยามพ้นน่ะมันดกยามแล้งพี่น้อง ยามแล้งคือว่าพอประมาณนี้พี่น้องบ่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  บ่ดกส่ำยามฝน
ถั่วขาวบ่
ถั่วข้างถั่วข้าง
เออ
เด้อพี่น้องหมากเพิ่นกะ
เออเป็นหมากเลย
นี่นี่นี่ต้นนี้นี่ พอว่างัวกินพี่น้องไว้มื้อนั่นนะ อืม หมากอันแต่เก่ามันสียาว
คือบ่เก็บเลย
จะอยากบ่
เอ้าบ่เก็บมันก็แก่แล้ว
จะแก้ฉันแล้ว
นั่นน่ะตัวเก็บเลย
เด้นี่นี่หลายๆหมากนี่คันจะกินกันนี่นะ เจ้าสิตำตำบ่
หลาย
ฮะ
ตามลูกหั้นนะจ๊ะ
ฮะตำเนาะ
อืม เก็บมา
เก็บมาถั่วมาตำกับพี่น้องคันจงไว้กับมันสิแก่มาเหงามัน มาเหงาอันมากกมันน่ะ ยายว่า มันง่ายแล้วอีดอยเราบ่ได้ย่างมาส่องเบิ่ง
เก็บมาโลดหมาก นี่ตัวนึง
มีหมดแดงไฟได้นี่เจ้า บ่ได้ใช้นั่นเนาะคงบ่ได้ใช้เคมกเคมีเลย เด้พี่น้องมาถั่วฝักยาว สามสี่หมากก็เลือเฟือแล้วไป โอเค
อันนี้ไม่ยังสั่น
มาพริกปลูกบ่หลายพี่น้อง
พริก จะคุ้ม
ก็จะแม่ใหญ่ว่าว่า ร้อยห้าสิบบ่
ร้อยห้าสิบคุ้ม
ร้อยห้าสิบคุ้มนี่แหละยินแม่ใหญ่ว่า
ปลูกมากินซื่อ
ปลูกพี่แล้วนี่โอ้ยเป็นสองพันพี่น้อง บ่ได้พี่น้องเอ้ยปลูกประมาณพี่แล้วนี่ลูก ก็เลยปลูกธรรมดาซะปีนี้
โอ้ <laughs> ปลูกไว้กินซื่อๆบ่
เออปลูกกินซื่อๆ งามแน่เลยได้ไปเบิ่งก่อน คันผักต้นมันสิงามเป็นแบบเห็นบ่
อืม น้ำบ่พอมันธรรมดาต้องรดน้ำเดี๋ยวมื้อแลงสิรดให้เลา
หดแล้วกันหดได้เดี๋ยวไปเห็ดมากลายมีวะ น้องปลาน้องปลามื้อนะ
อือ
ร้านเช้าอันสอนกุ้งพี่น้อง สอนกุ้งก็คือกุ้งใหญ่ไหมหมอ กุ้งใหญ่เติบได้ได้หักบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันนี้ลงมือในเจ้ากะ
<laughs> หนาว
<laughs>
ไม่อยากให้อ้อมอ้อมแยงเลย
เป็ด เป็ดอัน
ไปไปดูดิ
ให้เอื้อยไป
ไปดูคอกเป็ดก่อน
อยู่คิว <laughs> ไปทางไหนแบบนี้
อ้าวย่างลัดน้ำไปก็ได้
อยู่คิวอีกแล้วอยู่คิวไปเบิ่งกอกเป็ด แม่
สังเกตเด้อพี่น้อง อันนี้การปลูก พืชผักสวนครัว แบบว่าใส่ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นอะไรล่ะ ฝุ่นคอกเลย
ห้วยขี้ไก่เลยแล้ว
ใส่ขี้ไก่ <laughs> อันนี้ก็ใส่ขี้ไก่
เออ ขี้ไก่ขี้เป็ดที่แม่หมอเลี้ยงนั่นแหละ
อันนี้ขี้วัวเนี่ย ปลูกพริกนี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ
<laughs>
เออ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี อันนี้ใส่ ใส่ขี้ไก่
สวน อัน
<laughs>
ผักบัวหัวพี่น้องผักบัวหัวคันถ้าใส่อันขี้ไก่นะหัวมันใหญ่เลยพี่น้อง
เออ
เออถ้าเบิ่งโลดทาน ติดตามคลิปแม่หมอไปโลดว่ามันสิใหญ่คือแม่หมอว่าบ่อันหัวผักบัวนี่พี่น้อง เพราะว่านานหนึ่งแล้วได้เป็นหาผู้ได้พี่น้อง
นี่นะ
หาบทางอัน ทางอันเนี่ยนะทางสังฆทานยาคู่นั่น
อืม
ได้เป็นหาผู้ได้อันนานหนึ่งนี่นะ
อืม บักพริกนี่ก็ปลูก ใส่ใส่ใส่ฝุ่นคอกหมดหมดมีอะไรเนาะ
หมอมีเคมีดอก
มันมีสารเคมีหอยแตงโมนี่สุกหรือเปล่าจัก
ยังยังยัง
เลือดตายหมดเลย
คือตายแล้วเฮาอันนะเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดยมมันเป็นอันนี้พี่น้อง การเฮาบำรุงยอดบำรุงหมากบำรุงใบมันเอ้ย หน่วยละ
ไปเบิ่งสวนเป็ดเพิ่นบัดนี้ คอกเป็ดเพิ่นไปอ้าว
พี่น้องฮอดคอกเป็ดเลยพี่น้อง คือว่าจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ เป็ดที่แม่หมอถ่ายคลิปให้เบิ่ง ในช่วง ประมาณห้าสิบโตเนาะแม่หมอว่าห้าสิบหกสิบนี่ แต่เอื้อยเพิ่นปันให้แม่หมอแล้วเพิ่นเลี้ยงใหญ่ซำนี้แหละมันหลายพี่น้องก็เลยได้แยกกันกับเอื้อย แม่หมอก็เลยไปฮุบเอาจากเฮือนเอื้อยมามื้อน่ะเพิ่นอ่าแม่หมอนะเพิ่นสักแปดโตนึงดอกพี่น้อง แม่หมอก็บ่ได้เอาหลายปานใดหัวหันก็เบิดสองศอกพี่น้อง หัวหันก็เบิดสองศอก เมื่อวานนี่แม่หมอฟานต้นกล้วยให้โอ้ยญาติกันอยู่ๆยิงๆมันนี่แม่หมอก็ว่าสิฟานอีกอยู่ ยังใช้เวลาเพราะว่า คันเฮาฟานให้มันกินมันก็อ้วนพี่น้อง ใหญ่ไวพร้อม ใครเห็นเพิ่นก็สะออนเพิ่นว่าโอ้อยากได้เด้โอ้ แม่หมอเลี้ยงช่วงนั้นมันมันบ่ได้จะมันเป็นอะไรพี่น้องก็เลยเอาไปให้เอื้อยซะเอื้อยเลี้ยงให้ มาบัดนี้ก็คือว่าใหญ่ ใครมาเห็นก็ว่าอยากได้เออถามมามันก็โอ้อยากได้เด้เลยก็ <laughs> ฮะ
ไปเก็บไข่เป็ดไป
จักนาทีเลยค่ะ
แปดนาที
โอ้ยมันหลายโพด
อ่าโอเคพอ อ่ะปิดเลย
เอา มาฮอนดีกับแม่หมอไทยขอจบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องเด้อได้ถั่วผักยาวมาตำให้ลูกกินแล้วครับ แม่หมอไปรีวิวสวนผักสวนครัวยายและให้พี่น้องเบิ่งตอนที่แม่ตอนที่มันใหญ่พี่น้อง แต่มาฮอนนี้กับแม่หมอขอจบคลิปเด้อพี่น้องเออมาฮอนนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแก้วกลางนาเด้อแม่หมออันพี่น้องเด้อแม่หมอขอกำลังใจจาก <coughs> เอฟ ซี ทางไลน์นี่เด้อเนาะ <coughs> เจ้าสำหรับวันนี้เอาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อสบายดี